เฮ้ย รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก คิดถึงมาก อยากจะหอมแก้มจังเลย รู้ไหม รักจังเลย
อ้ายฮักเจ้าอีหลีอีหาอัปปีน้องมักอ้ายบอ
กูสิหักหาแม่มึงบ่บักหาคอยงออย่ามาหาเว้า
หน้าเจ้าคือยุงส่วนหน้าอายนั่นคือนกเขา
เจ้าสาบักสันดันมาอย่าเว้าบ่คือนกเขามึงนั่นคือลิง
อายสิโจกก็ได้
แต่อายห้ามโจกผู้อื่น
อายสิโจกข้ามวันข้ามคืน
สินั่งหรือยืนก็แล้วแต่อาย
ตั้งใจฟังเด้อผู้สาวเลวัดนั่นซื้อนางไอ
โอ้ยบักฮามึงกาว่าไปผู้บ่าวนางไอ ชื่อว่าคูลู
ขอโทษ ไอ้สัตว์เอ้ยถ้ามีปืนนะมึงเอ้ยแม่งเอ้ย
ทำไม มีปืนแล้วทำไม
แล้วมียังกูมียัง กูมีหรือยัง พูดเฉยๆ เออ
ยัง
อันก่อนกูจะถามปัญหามึงกูจะถามว่ามึงชอบเล่นฟุตบอลชอบเตะบอลบ่
ชอบฉันนี่แหละมือชุด
มึงเนี่ย
เออกองหน้านะคะกองหน้านะคะ
เออ ถ้างานมึงฟังปัญหา มึงว่าสนามฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงชอบปลูกหญ้า
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลล้มมันถึงไม่เจ็บ
ไม่ใช่
เอาทำไมถึงชอบปลูกอ่ะ
ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเลี้ยงบอลยาก
โอ้ย
เอาตาเจ้าของเนาะ
เอามึงว่าโกฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงใส่ตาข่ายไว้ทางหลัง
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลเตะเข้าไปเนี่ยจะได้รู้ว่าลูกเข้าไม่เข้าไง
แล้วมันก็ไม่ไปไกลด้วย
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะ
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะฮะเนี่ย
ถ้าเอาผ้าม่านมาใส่มันจะเป็นโรงแรม
ที่มันไม่ถนัดเนาะ
น้ำเย็นมีบ่น้อเฒ่าเอ้ย
ก็อยู่ในตู้เย็นหั่นเด้บ่มีขาติเดี๋ยวนี้
ว้า
ย่างมาหอดเฮือนก็ยังย่างมาได้ตู้เย็นอยู่คาคืบนี่ย่างไปเปิดกินเองมันสิตายบ่
ว้า ขอโทษครับสิไปเอามากินเองดอกบ่ให้ยากถึงคุณภรรยาดอกครับ
เจ้าสิมานั่งจมเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่ฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบท่าหั่นแล้วเบิ่งละกุยปานแห้งเอาโลด
ย่านโอ้ยก็คนเฮ็ดงานมาเนาะมันก็เหม็นกับกุยไปธรรมดาหั่นละเท้าเจ้านี่ก็จังแม่นเป็นห่วงเป็นใยข่อยเนาะ
เฮ้ยผัวเมียกันเขาก็จังซี่ละ
เออ <laughs> เจ้าหู้บ่ยามข่อยเมื่อยยามข่อยท้อนี่ข่อยคิดฮอดไผ
คิดฮอดไผล่ะ
ข่อยคิดฮอดแต่เจ้าผู้เดียวเด้
บ่มีแผนได้เท่าห้านี่
คันข่อยทนเจ้าได้ผู้เดียวนี่
เออ
ข่อยสิทนได้เบิดทุกอย่างเลยในโลกนี่
ว้ายนี่เฒ่าแห้งตายเอ้ย
<laughs> กินข้าวกับหยังละเฮามื้อนี้เฒ่า
บ่รู้บ่รู้ไปหากินเอาโลดอยู่ตลาดพุ่น
ย่า